เพจ เดอะพิซซ่าเมตตาดีคือเอาง่ายๆนะฮะตอนนี้เดอะเมตตาดี <laughs> เขาเขาโดนปิดอยู่เหมือนกันมั้งใครเป็นสมาชิกเดอะเมตตาดีอ่ะเขาโดนเขาโดนบล็อกอยู่เหมือนกันน่ะคงถูกทำโทษอยู่เขาบอกมาอยู่เดอะพิซซ่าเมตตาดีแล้วกันนะฮะปรากฏเดอะพิซซ่าเมตตาดีย้อนเวลาเอามาให้ดูครับที่ว่าเป็นตัวพ่อตัวแม่ตัวเฮของความย้อนแยงย้อนแย้งนะครับ ย้อนแย้งไหมครับ บอกคนรวยมีเงินไม่ติดคุกแต่จะยกเลิกอาญาหมิ่นประมาทแต่ตัวเองฟ้องเขานะ ถ้าหมิ่นสถาบันนะ ให้ปรับเท่านั้นห้ามติดคุกปรับ สามแสน บาทแต่นี่นะอิจิเละอิจิเละพอโดนเขาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องใบสอดอสี่สามปลอมมันบอกมันจะฟ้องเขาไอ้สอสอแบงค์จะฟ้องเขาห้าล้านแต่พอเรื่องสถาบันนะเฮ้ยสามแสนพอเว้ยสามแสนพอเว้ย นี่บอกคนรวยมีเงินไม่ติดคุกแต่จะยกเลิกอาญาหมิ่นประมาทเพื่อให้คนรวยด่าใครก็ได้เหรอเพราะว่ามีเงินจ่ายไหมสองมาตรฐานคุณแม่สัตวะอ่ะไปฟังฮะย้อนเสียงของคนย้อนแยงว่ามันย้อนแย้งกับตัวเองในเรื่องของเรียกร้องสิทธิแล้วก็ไป สร้างวาทกรรมนะฮะไพร่อำมาตย์ สถาบันฝุ่นใต้ตีนแต่ตัวเองเมื่อวันล่าสุดนะครับจำได้ไหมน้องชายนะฮะผู้ซึ่งเป็นน้องชายของอดีตหัวหน้าพรรคที่บอกว่าสถาบันจะต้องมีความโปร่งใสในเรื่องของการทำบัญชีทางการเงินแต่ปรากฏว่าน้องชายโดนคดีไปแล้วว่าเกลียดตัวกินไข่เกลียดปลาไหลกินน้ำแกงไปล้วงตับสถาบันนะฮะเพราะว่าไปยุ่งกับเงินสินบน ศาลตัดสินว่าติดสินบนยี่สิบล้านอาจจะเอายังไงไปฟังธนาทวยกรวยกระโทกครับ
คนรวยคนมีอำนาจเมื่อทำผิดกฎหมายไม่เคยต้องเข้าคุกเข้าตารางในประเทศนี้แต่ในขณะเดียวกันคนเล็กคนน้อยคนที่ไม่มี คนที่ไม่มีเงินไม่มีอำนาจเมื่อทำผิดกฎหมายกับติดคุกติดตารางนะครับ
จุดยืนของผมเกี่ยวกับเรื่องประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยผมเนี่ยเห็นว่าความผิดอาญาฐานหมิ่นประมาทดูหมิ่นทั้งระบบเนี่ยไม่ว่าจะตั้งแต่ประมุขของรัฐนะครับประมุขของพระมหากษัตริย์พระราชินีรัชทายาทผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ประมุขของรัฐต่างประเทศทูตนะครับศาลเจ้าพนักงานรวมไปถึงบุคคลธรรมดาเนี่ยทั้งหมดเนี่ยผมเห็นว่ามันควรจะถึงเวลาที่จะเอาความผิดอาญาออกจากความผิดเหล่านี้ได้แล้วแล้วเปลี่ยนให้ไปเป็นเรื่องของการเรียกร้องค่าสินไหมทดแทน
อาจารย์ปิยบุตรพูดเรื่อง อยากจะตัดออกนะเรื่องของโทษหนึ่งหนึ่งสองในทางอาญาและไม่เอาเฉพาะหนึ่งหนึ่งสองเมื่อกี้ปิยบุตรบอกเอาทุกอย่างเลยที่มันเกี่ยวข้องกับ หมิ่นประมาทด้วยอะไรด้วยไปเป็นโทษทางแพ่งหมดผมว่าแบบนี้คนไม่เท่ากัน มันแปลว่าคนรวยนี่ด่าใครก็ได้อย่างนี้รวยกว่าคนอื่นสูงกว่าคนอื่นก็สามารถจะด่าใครก็ได้แล้วก็ไปจ่ายเงินค่าสินไหมทดแทนมันนำสู่ความไม่เท่าเทียม คนรวยได้เปรียบในประเด็นนี้นะ
คนที่ไม่มีเงินไม่มีอำนาจเมื่อทำผิดกฎหมายกับติดคุกติดตารางนะครับ
เป็นแพ่งไม่ได้อาจารย์วิบุตรผมผมไม่คิดว่าเป็นอย่างนั้นเพราะว่ามันทำให้คนไม่เท่าคนรวยมันได้เปรียบกว่า
คนรวยคนมีอำนาจเมื่อทำผิดกฎหมายไม่เคยต้องเข้าคุกเข้าตารางในประเทศนี้
ยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองใช่ไหมครับแล้วก็พูดง่ายๆความผิดฐานหมิ่นประมาททั้งหมดเนี่ยตั้งแต่ประมุขรัฐต่างประเทศทูตศาลเจ้าพนักงานบุคคลธรรมดาเนี่ยคือเอาโทษอาญาออกให้หมดหรือถ้าจะมีโทษอาญาก็เป็นได้แค่โทษปรับ
อืม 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 อืม
ความน่าอยู่ของสังคมไทยเนี่ยมันเป็นมีอยู่อย่างเดียวรู้ไหมคืออะไร คือคุณต้องเป็นคนแบบผม คือต้องคุณต้องเป็นคนมีเงินและมีอำนาจประเทศไทยถึงจะน่าอยู่ สังคมไทยน่าอยู่ใช่ ก็ต่อเมื่อคุณมีเงินและมีอำนาจ
รวยกว่าคนอื่นสูงกว่าคนอื่นก็สามารถจะด่าใครก็ได้
คนรวยคนมีอำนาจเมื่อทำผิดกฎหมายไม่เคยต้องเข้าคุกเข้าตารางในประเทศนี้คนที่ไม่มีเงินไม่มีอำนาจเมื่อทำผิดกฎหมายกับติดคุกติดตารางนะครับ
คือเอาโทษอาญาออกให้หมดหรือถ้าจะมีโทษอาญาก็เป็นได้แค่โทษปรับ
อืม มันแปลว่าคนรวยนี่ด่าใครก็ได้สิอย่างนี้
ขอบคุณคุณอรรถวิทย์ด้วยนะฮะที่ณตอนนั้นท่านกลับมาพูดถึงเรื่องว่าไอ้การจะมาแก้ไขหรือยกเลิกหนึ่งสองเนี่ย สุจริตชนไม่มีใครเดือดร้อนมันก็มาสร้างวาทกรรมนะฮะก้าวกลวงทะลวงนรกว่าโอ้เนี่ยไม่สามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้ไปขังคุกคนคิดต่างเป็นคุกเป็นคดีทางความคิดเห็นผมถามไอ้ที่ติดอยู่เนี่ยมันคือละเมิดหนึ่งละเมิดอำนาจศาล สองคือไปผิดเงื่อนไขการปล่อยตัวชั่วคราวหรือการประกันตัวเป็นส่วนใหญ่นะแล้วก็สถาปนาตัวเองว่าอดข้าวอดน้ำทิพย์อดนอนทิพย์โอ้ยจะตายแล้วก็ต้องเรียกร้องไปโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติรังสิตแล้วก็ไปปั๊มหัวใจกันหนึ่งร้อยสิบสองนาทีปั๊บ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 แล้วก็เอาศพซึ่งไม่รู้ว่าเห็นที่ไหนตรงไหนยังไม่เห็นศพเลยเนี่ยก็เอามาโหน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 ถึงเวลามาด่าว่าคนรวยก็ไม่ติดคุกไปดูซิ <laughs> สกุลธรติดยางเออไอเรือมึงที่ไหม้อยู่ที่ภูเก็ตนะแล้วไปจดทะเบียนไว้ที่เกาะคุกเกาะตารางคนก็ถามไม่เอาหรอกไม่อยากอธิบายเดี๋ยวคนเอามาโหนเนี่ยอันนี้คือความโปร่งใสทั้งนั้น นะเรียกร้องคนอื่นโปร่งใสเรียกร้องว่าคนอื่นต้องถูกต้องแต่ตัวเองพอมีคดีไม่เอาแล้วไม่พูดถึงแล้วเพราะว่าเดี๋ยวคนเอาไปโหนในเรื่องที่ผิดผิดขอไม่ตอบเรื่องนี้แล้วกันเอาคุณถามผิดคุณถามใหม่นะครับเอองั้นพวกนี้นะตอนนี้นอกจากเป็นก้าวกลวงทะลวงนรกอเวจีแล้วนะฮะ